APOP เที่ยงบันเทิง อัปเดตประเด็นร้อนกับแขกรับเชิญพิเศษตลอดทั้งสัปดาห์นี้ วันจันทร์พบกับเจ้าของตำแหน่ง The Face Thailand คนแรกของเมืองไทยและเอเชีย กับสาวลูกครึ่ง อาจิรภา ซาบีนาไมซิงเกอร์ วันอังคารพูดคุยกับผู้กำกับและนักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่อง The East Merce ที่ว่างระหว่างสมุทรเรื่องราวน่าสนใจแค่ไหนโปรดติดตาม วันพุธพบกับตำนานเอลวิสเมืองไทย ตีจีรศักดิ์ปิ่นสุวรรณที่จะมาร่วมพูดคุยถึงการจัดคอนเสิร์ตอย่างเต็มรูปแบบที่มีชื่อว่า Elvis and Me 70 ปี ตีจีรศักดิ์วันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเมื่อครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารไม่ใช่คน ร่วมกันหาคำตอบจากภาพยนตร์เรื่องรอดอเขาชนผีที่เขาชนไก่ วันศุกร์พบกับชิอนุชา ที่จะมาพร้อมกับนิตยสารเล่มล่าสุดที่รวบรวมเหล่าน้องๆหน้าใหม่ในวงการบันเทิงมาให้ทุกคนได้ติดตามกัน APOP ทันทุกเรื่องราวในโลกบันเทิง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกา
AMARINTV.